พระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับเราจะอ่านมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบห้านะครับ เชื่อฟังทำตาม ในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง นี่คือความจริงนะครับเราจะมาอ่านพระธรรมของพระเจ้าที่พูดถึง ช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์ทรงมาบังเกิดว่า เป็นเรื่องเป็นราวอย่างไรแล้วพระองค์ทรงให้ พระธรรมของพระเจ้าใน ที่ที่บันทึกเรื่องราวการมาประสูติของพระเยซูเนี่ยนะ ว่าพระองค์ทรงมี ข้อคิดในการ นำไปใช้ในชีวิตเนี่ยอย่างไรนะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบห้านะครับเรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้น เดิมโยเซฟได้สู่ขอหมั้นกันไว้แล้ว ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามารีมีครรภ์ แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โยเซฟคู่หมั้นของเธอเป็นคนชอบธรรม ไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอ ต้องการจะถอนหมั้นเสียลับๆเมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่ก็มีทูตสวรรค์ องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่า โยเซฟบุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะให้พระกำเนิดบุตรชาย แล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซูเพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า นี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ และคลอดบุตร คลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา เมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำที่คำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า สั่งนั้นคือได้รับมารี มาเป็นภรรยาแต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเธอจนกว่า ให้พระกำเนิดบุตรชายแล้วและโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่า เยซู ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้านี่คือเรื่องราวที่บันทึกไว้ตอนหนึ่งในพระธรรมของพระเจ้าให้เราได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงมาบังเกิด เป็น พระผู้ช่วยให้รอด ของคนทั้งโลกเนี่ยมาบังเกิดแบบไหนอย่างไรนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านไป สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเรานั้นก็คือว่าการมาประสูติของพระเยซูเป็นการ มาประสูติที่ ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป ไม่เหมือนกับ พวกเรานะครับผมและพี่น้อง ต่างจากที่พระเยซูมาประสูติ นั่นก็คือ พระเยซูมาประสูติจากหญิงพรหมจารี หญิงพรหมจารีที่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเป็นอะไรที่ขัดกับหลัก ธรรมชาติหรือหลักวิทยาศาสตร์หลักที่ทางการแพทย์เขา เขาเราวิจัย เรียนรู้ศึกษามา คนคนหนึ่งจะเกิดมาได้ก็ต้องมี เพศสัมพันธ์ก็คือก็จะต้องมีการผสมกันระหว่างเชื้อของผู้ชายและไข่ของผู้หญิงถึงจะมี การปฏิสนธิแล้วก็เกิดเป็นทารกได้ แต่สำหรับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่แบบนั้น พี่น้องครับเป็นเรื่องที่ โดยหลักการแล้วนะคนที่เชื่อในหลักการของวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ แต่พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็ มี ในช่วงเวลาหนึ่งที่พระเจ้าผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่พระเจ้ากำลัง พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็ให้มนุษย์เนี่ยได้รู้ว่าแท้จริงแล้วการกำเนิดชีวิตเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแบบนี้ก็ได้ คือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง นะและพระเจ้าก็ให้มนุษย์เนี่ยรู้บางเรื่องบางประการอย่างเช่น แกะ ชื่อว่าไอ้ผมจำชื่อไม่ได้นะ คือที่เขาโคลนนิ่ง แกะ โดยที่ไม่ได้ให้ผสมพันธุ์นะก็กลายเป็นแกะอีกตัวหนึ่ง เกิดขึ้น ต้องขออภัยนะคือ เรื่องนี้เป็นอะไรที่พระเจ้ากำลังบอกกับเราว่าผู้ที่จะมาเป็นพระผู้ช่วยพระผู้ไถ่ให้กับมนุษยชาตินั้นจะต้องเป็นคนที่ ไม่มีเชื้อบาป เชื้อบาปก็มาจากเชื้อของผู้ชาย ถ้า พระเยซู ไม่ได้มาโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ก็จะเป็นเหมือนคนทั่วๆไป ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอคือคือไม่ได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ผู้ที่ไม่บริสุทธิ์จะรับโทษ ชำระบาปให้กับคนที่เป็นคนบาปไม่ได้เลย เหมือนกับน้ำที่สกปรก จะไปทำความสะอาดเสื้อที่สกปรก ก็ไม่ได้เราจะเอาเสื้อผ้าของเราที่สกปรกไปซักซักน้ำที่สกปรก ก็คงไม่ใช่เราจะต้องเอาเสื้อผ้าสกปรกไปซักใน น้ำที่สะอาดถูกไหมครับเช่นเดียวกันนะพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ผู้ที่เกิดมาบริสุทธิ์ แล้วก็พระองค์ทรงเป็นผู้มาเพื่อที่จะช่วย ให้กับ มนุษยชาติได้รับความรอด นี่คือคุณสมบัติของพระเยซูที่เกิดแล้วก็เราได้เห็นในพระธรรมของพระเจ้าที่บอกไว้พี่น้องครับโยเซฟเองก็ ไม่ค่อยจะเชื่อ แล้วก็โดย ตรรกะความคิดของความเป็นมนุษย์เนี่ย ก็ เมื่อรู้ว่าคู่หมั้นของตัวเองนะเขาก็มีการมั่นหมายไว้นะครับ ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยนะก่อนจะแต่งงานก็ต้องมั่นไว้ก่อนแล้วก็ ระยะหนึ่งก็ถึงจะมีการจัดงานแต่งงาน แต่ในระหว่างที่มั่นไว้นั้นอยู่ๆโอ้คู่มั่นของตัวเอง ตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วไปนอนกับผู้ใดอ่ะไป อยู่กับใครไม่รู้เลยนะตัวเองก็เลย เป็นผู้ที่ ชอบธรรมเป็นผู้ที่ไม่อยากจะไปแพร่งภัยหรือไม่อยากจะทำให้ ฝ่าย คู่มั่นของตัวเองเนี่ยต้อง เสื่อมเสียชื่อเสียง ก็เลยคิดในใจที่จะถอนมั่นแล้วล่ะ พี่น้องครับในมุมมองของมนุษย์ก็จะเป็นแบบนั้นนะว่าเอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้นะที่จะอยู่ๆตั้งครรภ์ แต่พระเจ้าทรงมีแผนการของพระองค์พระองค์ทรง ให้ทูตสวรรค์ของพระองค์ มาปรากฏกับโยเซฟในความฝัน ว่าโยเซฟอย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยา เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของ เธอนั้นเป็นเด็กของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วทูตของพระเจ้าก็ ตรัสว่าเธอจะให้พระกำเนิดบุตรชายแล้วจงเรียกชื่อ ว่าเยซู เพราะว่าจะเป็น ผู้ที่ช่วยชนชาติ ให้ได้รับความรอดบาป แล้วก็ทูตสวรรค์ก็บอกว่าเป็นไปตามคำเผยพระชนะที่ ได้บันทึกไว้นานแล้วว่าหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามว่าอิมมานูเอล โยเซฟก็ พอตื่นขึ้น ก็ ต้องทำตามที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยมาเปิดเผยแล้วก็มาบอก รับมารีเป็นภรรยาแล้วก็ ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเธอจนกว่า พระเยซูเนี่ยจะประสูติออกมาเป็นน้องครับเราเห็นแบบอย่างชีวิตของโยเซฟเรื่องของการเชื่อฟัง เมื่อพระเจ้าทรงตรัส ให้เราในบางเรื่องบางประการบางสิ่งพี่น้องเรา เป็นเหมือนโยเซฟไหม พระเจ้าตรัสกับเราผ่านธรรมพระคริสตธรรมคัมภีร์ เราได้เชื่อฟังทำตามพระคริสตธรรมคัมภีร์เหมือนโยเซฟไหม โยเซฟก็รับมารีตามที่ ทูตของพระเจ้าเนี่ยเปิดเผยและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามแผนของ เป็นแผนการของพระเจ้าพระองค์ทรง พยากรณ์พระองค์ทรงเปิดเผยไว้แล้วในพันธสัญญาเดิมว่า พระองค์จะประทาน ผู้หนึ่งมาเพื่อที่จะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดกับผู้คน นี่คือสิ่งที่พยากรณ์ไว้ก่อนหน้านั้นหลายปี หลายร้อยปี แล้วก็ปรากฏ แล้วก็เป็นจริงแบบนั้นจริงๆ โยเซฟก็ได้เชื่อฟัง พี่น้องพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้ เราได้รู้ถึงแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ ในหลายเรื่องหลายประการในชีวิตของเราและพระองค์ทรงประสงค์ให้เรา ดำเนินชีวิตตามที่ ตามแผนการของพระองค์ด้วย และแผนการของพระองค์เป็นแผนการที่ดีเลิศเป็นแผนการที่ทำให้เรา บรรลุเป้าหมาย ทำให้เราไปถึง พระประสงค์ของพระเจ้าที่พระเจ้าวางไว้จริงๆถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม พี่น้องพระประสงค์ของพระเจ้าก็จะเป็น พระประสงค์ของพระเจ้าในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านนั่นคือพระองค์ประสงค์ที่จะช่วยมนุษยชาติให้ได้รับความรอดและพระองค์ทรงประสงค์ให้เราเป็นผู้หนึ่งอยู่ในพระราชอยู่ในพระราชกิจของพระองค์อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์เพื่อที่จะช่วย ผู้คนเนี่ยให้ได้รับความรอด เหมือนโยเซฟที่เป็นส่วนหนึ่งใน พระราชกิจของพระองค์ถ้าเกิดว่าโยเซฟ ไม่ได้เชื่อฟังไม่ได้ทำตามไม่ได้รับมารีมาเป็นภรรยา แล้วก็ไปแพร่งพรายไปบอกไป ประจานพี่น้องครับ โยเซฟก็ ไม่ได้อยู่ในแผนการของพระองค์แล้วก็แผนการของพระองค์ก็อาจจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือต้องต้องใช้วิธีการอีกวิธีหนึ่ง แล้วแต่นะพี่น้องครับแต่ในเวลานี้เราเห็นว่าโยเซฟได้เชื่อฟังแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเราในการที่เชื่อฟังที่จะมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์จนถึงพระเยซูประสูติแล้วก็พระองค์ทรงทำพระราชกิจของพระองค์ เสร็จสิ้น และการสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนการไถ่โทษบาปการเป็นขึ้นจากความตายมีชัยชนะเหนือความตายและทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงทำทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านทางชีวิตของ ผู้ที่มีส่วนในพระราชกิจของพระองค์หลายคนในพระธรรมของเราเห็นก็ก็คือมารีแล้วก็โยเซฟที่เชื่อฟัง พี่น้องขอพระเจ้าทรงนำเราพระองค์ประสงค์ที่จะให้คนรอบข้างเรา คนในชุมชนหมู่บ้านคนในสายสัมพันธ์ของเราคนที่เรารู้จักคนที่เรารัก ได้รับความรอด เอเมนนะครับและพระองค์ประสงค์ที่จะใช้เราเหมือนที่พระองค์ทรงใช้มารีแล้วก็โยเซฟสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม เอเมน เราจะต้องเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์ แค่นี้จริงๆและมากไปกว่านั้นคือฤทธานุภาพของพระเจ้าคือสิ่งที่พระองค์จะทำให้สำเร็จถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ก็จะสำเร็จหลายครั้งชีวิตของเราเนี่ย เรา มีความกลัว ผมเชื่อเราก็คงไม่ต่างจากโยเซฟอะโยเซฟก็ รู้สึกกลัวนะ เอ๊ะจะเอายังไงดีนะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักเรามั่นไว้เนี่ยอยู่ๆก็ ตั้งครรภ์แบบไม่รู้ว่า ตั้งครรภ์ได้ยังไง ไม่ไม่เอาดีกว่า ในขณะที่รู้สึกกลัวรู้สึก วิตกกังวล รู้สึกสับสนแล้วก็ตัดสินใจลับๆพระเจ้า บอกว่าอย่ากลัว ในขณะที่เรา เจอกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างและพระองค์จะใช้เรา หรือพระองค์กำลังจะสื่อสารกับเราผ่านทางสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นเราจะรู้สึกกลัว พระเจ้าจะใช้เราใน การประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่เรายังไม่รู้จัก กับคนที่ต่อต้านปฏิเสธกับคนที่ สังคมไม่เอา เราจะรู้สึกกลัว แต่พระเจ้าตรัสกับเราเหมือนกับที่พระเจ้าตรัสกับโยเซฟเช่นเดียวกันว่าอย่ากลัว พระองค์จะสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะนำพา และแผนการของพระองค์ก็คือเพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นเนี่ยที่ เราไม่กล้าที่จะประกาศหรือเราไม่กล้าที่จะพูดข่าวประเสริฐของพระเยซูให้กับพวกเขา พระองค์ประสงค์ให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้รู้จักข่าวประเสริฐผ่านทางชีวิตของคุณ ผ่านทางคำพูดของคุณผ่านทางคำพยานชีวิตของคุณผ่านทางการประกาศข่าวประเสริฐของคุณ ที่คุณเชื่อฟังทำตามคำสั่งของพระเยซู พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยและพระองค์ทรงนำนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้า การเชื่อฟังในชีวิตคุณเป็นอย่างไร เรามาประเมินนี่ว่าเราอ่านพระคัมภีร์หรือเราฟังคำเทศนาหรือเรา ได้ เรียนรู้จากพระธรรมของพระเจ้ามาเยอะและพระองค์ทรงให้เราทำสารพัด ที่เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมาเนี่ย แล้วเราเชื่อฟัง ถ้อยคำเหล่านั้นอย่างไร เราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามอย่างไร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว การทำงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของการรับใช้เรื่องของการ ถวายอะไรต่างๆแล้วแต่นะเยอะมากนะครับ ที่เราเรียนรู้มาเราเชื่อฟังอย่างไรนะเราประเมินชีวิตของเราเอง แล้วก็ให้คนรอบข้างได้ประเมินชีวิตของเรา ว่าการเชื่อฟังในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เราเชื่อฟัง แบบ ไม่มีเงื่อนไขไหมเราเชื่อฟัง แบบที่ เชื่อฟังแบบสัตย์ซื่อ แล้วก็ ไม่ปฏิเสธหรือเปล่าหรือว่ามีข้อแม้มีเงื่อนไขพี่น้องเราประเมินตัวดูแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องก็มีคำตอบว่าเป็นแบบไหนในชีวิตของท่านนะครับ เราจะมีชีวิตที่เชื่อฟังทำตามอยู่เสมอได้อย่างไรเราจะเป็นเหมือนมารีเหมือนโยเซฟที่เชื่อฟัง พระเจ้า ได้อย่างไร เราจะให้ชีวิตของเราเป็นไปตามที่พระเจ้าประสงค์ ทุกเรื่องได้อย่างไร เราจะจะให้ชีวิตของเราเนี่ยเชื่อฟังทำตาม คำสั่งของพระเยซู ตลอดชีวิตของเราเนี่ยได้อย่างไรพี่น้องเป็นเรื่องที่ ด้วยกำลังของมนุษย์ก็จำกัด เรา ไม่สามารถที่จะ เสมอต้นเสมอปลายได้ในการเชื่อฟัง ฉะนั้นเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พึ่งพระเยซูคริสต์ ให้พระองค์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิต เพื่อที่เราจะเชื่อฟังทำตาม ถ้อยคำของพระองค์ได้ทุกข้อทุกตอน เอเมนนะครับ จะบอกคนรอบข้างให้เชื่อฟังทำตามพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องพระเจ้ามีแผนการให้ทุกคนได้รับความรอด ในสิ่งที่พระองค์ประสงค์ก็คือ ให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจรับเชื่อในพระองค์ แล้วคนรอบข้างจะเชื่อฟัง ความจริงนี้ นะแล้วมาเชื่อในพระเยซูเนี่ย จะทำได้ไงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะแต่สิ่งที่ทำได้เลยวันนี้ก็คือเรา เชื่อฟังทำตามพระเยซูและเมื่อเราเชื่อฟังทำตามคำสั่งของพระเยซูในทุกเรื่องในทุกด้าน ชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียว ชีวิตของเรามีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีชีวิตของเรามีพลังมีเป้าหมายชีวิตของเรามี การบรรลุเป็นไปตามแผนทุกประการเมื่อคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราโอ้ดีวันดีคืนชีวิตสูงขึ้นทางเดียวชีวิตเจอกับนู่นนี่นั่นแต่ชีวิตก็ยังขึ้นได้ชีวิตต่อไปต่อได้ ให้คุณเป็นแบบนี้ได้ไง เราก็สามารถที่จะบอกว่าเราก็เชื่อฟังทำตามพระเยซู ถ้อยคำของพระองค์พระพระคริสตธรรมคัมภีร์ เมื่อเขาเปิดใจฟังข่าวประเสริฐแล้วก็เชื่อในพระองค์ เขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่มาเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระชนะของพระองค์ที่มาถึงเราข้อคิดที่มาถึงเราขอพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราให้ ดำเนินชีวิตเชื่อฟังทำตามพระองค์ได้ ตลอดสม่ำเสมอตลอดชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป